สวัสดีครับ วันนี้วันอะไรนะวันวันจันทร์ไหมอ่าวันจันทร์วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ครับ เห็นเด็กๆอยากกิน เอ่ออะไรนะพิซซ่าครับ ก็เลยมาสั่งพิซซ่าหน้าอะไรหน้าปัง ที่กระสังบ้านเราครับ กำลังถามอันนี้หน้าอะไรครับ อันนี้หน้าอะไร หน้าฝน
เขา อันนี้เป็นหน้าฮาวายเอียนค่ะ
อ๋อหน้าฮาวาเอียนอ๋อครับผม ดูแม่ค้าครับ แม่ค้าก็โอ้อย่างสวยครับ
อืม
อย่างดีอย่างดี
น่ารัก น่ารักมากเลยลูกค้า
ใช่ อย่างดีเลยดูดิ อ่ามาสั่งได้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับร้านทองนี่เอง ถ้ามาอำเภอกระสังถ้าถ้าไม่ได้กินร้านนี้นี่ถือว่ามาไม่ถึงครับ ใช่ไหม
น่ารักได้ลูกค้าเองน่ารัก
อย่างดีอ่ะ นะฮะดูการประดิษฐ์ประดอยเลยครับ เรียงหัวเรียงหาง โอ้ โทษทีครับลืมมันถอดหน้ากาก
แม่ค้าไม่ใส่หน้ากาก
นะครับ
จะเป็นลมแล้ว
อ๋อ นี่ครับพิถีพิถันทุกขั้นตอน ว้าวดูครับ เห็นไหมครับโอ้โหว้าวหนักมาก อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือนม
มายองเนสค่ะ
อ๋อมายองเนส
ตัวนี้เป็นมะละกอเอ้ยชีสค่ะ
<laughs> อ๋อใส่มะละกอไปด้วยครับไม่ใช่ส้มตำนะครับ
พิซซ่าหน้ามะละกอ
<laughs> อ๋อหน้ามะละกอครับพิซซ่าหน้ามะละกอ แล้วมีพิซซ่าหน้าหนาวหน้าฝนอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
เนี่ยค่ะพิซซ่าหน้าร้อน
อ๋อพิซซ่าหน้าร้อนอ๋อในพิซซ่าหน้าร้อนนะครับ
ลงแล้ว
โอ้อย่างดีครับท่านผู้ชม ดูครับ ประดิษฐ์ประดอยมากครับพิถีพิถันมาก น่ากินมากเลยอ่ะ ขณะขณะที่ผมบันทึกอยู่นี่ผมกลืนน้ำลายไหลอึกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
หอมนะ
หอมมากครับท่านผู้ชมได้กลิ่นไหมครับ หอมหอม นั่นนะครับแล้วเราก็เอาไปใส่หม้อต้มนะครับ
อะไร เอาซีฟู้ดหน่อยค่ะ ผักไหนเล็กนะคะ นะ แล้วก็เอาฮาวายเอียนหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่
ผักเล็กทั้งสองนะคะจ้า
อันนี้เขาเรียกว่าตัดใช่ไหมครับ อ๋อ
ตัดเป็นชิ้นๆไม่งั้นจะใหญ่
แล้วไม่ตัดได้ไหมถ้ากินอยากจะกินชิ้นเดียวอย่างเงี้ย
ได้
เอาแต่ตัดดีกว่าครับ <laughs>
เดี๋ยวกินไม่หมด
ใช่ครับ แล้วจะกินไม่หมดแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นได้ไหมอ่ะ
ก็ได้นะพูดถึงนะบางคน บางคนชอบร้อนๆอย่างเงี้ย
อ๋อแต่เวลาจะกินเราจะเราก็เอามาอุ่นอีก
อุ่นใช่อุ่น
อ๋อ อ๋ออย่างดีเสร็จแล้วครับหนึ่งถาด
ฮาวาเอียนกับอะไรนะคะที่พูดค่ะ
ซีฟู้ดอันนี้คือทะเลไม่ต้องใส่อันนั้นด้วยดิ ใส่ปะการัง ใช่ไหม
ปะการังไม่มีอ่ะ
เอางั้นจะเป็นทะเลได้ไงอ่ะ
มีแต่ปลาหมึก
ผมจะปลาหมึกอ๋อครับครับ
มีแต่ปลาหมึก
อ๋อนี่เพิ่งเห็นเลยนะฮะในวิธีการทำดูดิครับ มันคือแป้งนะครับ ปังหรือแป้ง
แป้งค่ะแป้งโรตีเอ้ยไม่ใช่แป้งพิซซ่า
อ๋อปังปังนี่ไม่ใช่แป้ง
พิซซ่าหน้าปังไม่เป็น
อ๋อ
หน้าเยอะ
โอนาเยอะ หน้าขาวขาว
หน้าหนาหนา
ครับ <laughs> ดูเลยครับเห็นไหมฮะ พิถีพิถันครับ ชอบชอบตรงนี้แหละครับ มั่นใจเลยครับว่าอันนี้เป็นครั้งแรกสำหรับผมนะแต่ไม่ใช่ครั้งไม่ใช่ครั้งสุดท้ายสำหรับผมแน่เลย
มาบ่อย
อ่าเดี๋ยวต้องมาบ่อยครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ อันนี้ขายทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ๆขายทุกวัน
อ๋อ จะหยุดเฉพาะวันที่ไม่ได้ขาย
ใช่ค่ะหยุดเฉพาะวันไหนไม่มาไม่เปิด
<laughs> ครับครับ นี่เขาเรียกว่าเคมีตรงครับ แม่ค้ากับลูกค้าครับแม่เคมีตรงครับไปไหนก็ไปด้วยครับ อ๋อ ดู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 
มัน
ว้าว ดูครับ
ไม่
ฮะไม่แล้วเหรอ
นะคะยังไม่ไม่หรอกยังไม่เข้าเตาอบเลย
<laughs> คนละชิ้นกัน อืม วันนี้ผักห้าสี
อ่า ผักรวมผักรวม
ใช่ไหมครับ อ๋อนี่ผักรวม
นี่ต้องกดออก
อ๋อดูครับ
ดูทำไม
โอ้ดูท่อของแม่ค้านี่ครับสามท่อเลยครับ
กูมีต้องมาก
โอเคสวยงาม เอาละครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ